สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นำทุกคนมาชมการ แห่เทียนพรรษานะคะ ที่วัดแถวแถวบ้านนะคะ เนื่องในวันอาสาฬหบูชานะคะ ก็จะมีชาวบ้านมารำวง การแห่เทียนไป รอบๆพระอุโบสถแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการสวดมนต์ฟังเทศน์นะคะ แล้วก็จะมี การเวียนเทียนด้วยนะคะ ในตอนค่ำๆนะคะ ช่วงอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ก็จะ นำข้าวปลาอาหารมาถวายพระ ในตอนเช้า แล้วก็ส่วนในวันอาทิตย์ก็จะมีการฉลอง ข้าวตอกนะคะ นะคะ บรรยากาศตามบ้านๆ วิถีชีวิตของชาวบ้านคนแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมี การแห่ ลำกลองยาว ที่นี่ก็จะไม่ได้ปีนี้จะไม่มีการประดับบนรถยนต์นะคะ เพราะว่าความไม่สะดวกแล้วก็ไม่พร้อมในบางอย่างนะคะ ก็จะมีชาวบ้านมา รำวงนำขบวนแห่กันเอง นางรำยิ้มหวานๆหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็นำมาที่โบสถ์นะคะ จะไปแห่เวียนที่โบสถ์แล้วค่อยเข้าไป ก็พระจะสวดแล้วก็นำฟังเทศน์ นำฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ ทุกคนก็ต่างสนุกสนานกัน
เราอยู่ตรงนี้แหละ
ก็จะมีทั้งชาวบ้านแล้วก็ทหาร ทหาร แถวแถวบ้านนะคะ ก็คือมาร่วมกัน นำเทียนพรรษามาแห่ เพื่อเป็นพิธีนะคะ วันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านรับบุญไปเยอะๆนะคะ รับบุญไปพร้อมกัน ขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง โชคดีสุขสวัสดี หายจากโรคภัยไข้เจ็บสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ จบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ